กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าบี อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นผู้หญิงที่สวยมาก หุ่นดีสุดๆ หน้าอกหน้าใจก็ใหญ่บึบบับ บีเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เธอแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดฉูดฉาด เตะตาต้องใจบรรดาหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มากมายเลยทีเดียว แต่ถึงกระนั้นบีก็ไม่สนใจผู้ชายพวกนี้เลย เพราะว่าเธอมีผู้ชายที่เธอชอบอยู่แล้ว เขาชื่อว่าเต้ย เป็นหัวหน้าแผนกที่บีทำงานอยู่นั่นเอง ถึงบีจะเป็นคนสวยสักแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อเวลาเธออยู่ต่อหน้าเต้ย เธอกลับมีความรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเลยสักนิดเดียว ด้วยความที่บีหาทางออกและบอกใครไม่ได้ เธอจึงได้ปรึกษากับแม่ของเธอ แม่ ฉันมีเรื่องอยากจะปรึกษากับแม่อะ เรื่องอะไรอะบี เอะอะมาเทิงไม่เกรงใจข้างบ้านเขาเลยอะ อะไรเหรอลูก กุ้มใจเรื่องอะไรอะหน้านิ้วคิ้วขมวดบอกแม่หน่อยอะ แม่ ฉันมีเรื่องอยากจะพูดแต่ฉันกุ้มใจเหลือเกินน่ะ อะไรวะ เอ็งเป็นเมนหรือเปล่าเนี่ย ไม่อะแม่ ไม่ได้เป็นน่ะ ฉันกุ้มใจ ฉันซีเรียสนะแม่ แม่พูดเล่นแบบนี้ได้ไงอะ เรื่องอะไรของเอ็งก็บอกมาสิวะบี แม่ ฉันชอบผู้ชายคนหนึ่งอะ อ๋อ ไอ้รุ่นพี่ที่ทำงานที่บริษัทที่ชื่อเต้ยหรือเปล่าวะบี อุ้ยแม่ แม่รู้ได้ยังไงอะ ว่าผู้ชายที่ฉันแอบปลื้มมันคือพี่เต้ยอะ ก็ในห้องของเอ็งอะรูปถ่ายพี่เต้ยเอ็งอะเยอะแยะไปหมดเลยอะ แล้วเอ็งก็เขียนไว้ข้างฝาด้วยว่ารักพี่เต้ย ใครมันจะเดาไม่ออกว่าบีว่าแฟนเอ็งอะชื่อเต้ย แม่พูดดีจังเลยอะ แม่เรียกพี่เต้ยว่าแฟนฉันด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่ แม่เรียกเต้ยว่าแฟนเอ็งอะ แม่ให้กำลังใจฉันเหลือเกินน่ะ ฉันขอบใจแม่มากๆนะ แม่ก็ให้กำลังใจเอ็งสิวะก็แม่เป็นแม่เอ็งอะ เอ็งสู้อุตส่าห์ถ่ายรูปถ่ายลาเข้ามาเยอะแยะมากมายอะเขียนชื่อเขาติดข้างฝาด้วย เอ็งน่าสงสารเหลือเกินไว้บี รักเขามากใช่หรือเปล่าลูกเอ้ย ใช่แม่ ฉันน่ะรักพี่เต้ยเขาเหลือเกินน่ะ แต่ฉันไม่กล้าไปบอกเขาว่าแม่ อืมทำไมวะ ทำไมถึงไม่กล้าไปบอกอ่ะ ให้แม่สอนหรือเปล่าเล่า แม่จะสอนฉันได้ยังไง แม่แก่ขนาดนี้แล้วอ่ะ เอ้ยมึงดูถูกแม่เหลือเกินวะบี ดูถูกแม่ขนาดนี้ได้ยังไงเล่า เอ็งรู้หรือเปล่าเอ็งเกิดมาเป็นผู้เป็นคนทุกวันเนี้ยเถียงแม่แวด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 อย่างเงี้ย เพราะฝีมือแม่ทั้งนั้นนะเว้ย อะไรเหรอแม่ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ ก็พ่อเอ็งยังไงเล่าเมื่อก่อนนะโอ้ยหล่อรวยเป็นยังไงเล่าเจอแม่ใช้มารยาหญิงนิดนิดหน่อยหน่อยโอ้ยติดเลยติดเป้งแม่ ถอนตัวไม่ขึ้นเป็นยังไงเล่าสุดท้ายก็มีเองมานี่ไงล่ะบี โอ้โหแม่ แม่ใช้วิชาต่ำช้าขนาดนี้กับพ่อจริงๆเหรอจ๊ะเนี่ย ปากไม่ดีอ่ะอีบีก็ตบปากให้มึงพูดจาแบบนี้ได้ไงกูเป็นแม่มึงนะเว้ยเฮ้ย ก็ได้ก็ได้แม่ฉันขอโทษก็แล้วกัน เราว่าแต่ว่าแม่จะช่วยฉันได้ยังไงอ่ะ เรื่องพี่เต้ยอ่ะก็ไม่ยากเลย เอ็งอ่ะรู้จักโต๊ะทำงานของมันดีอยู่หรือเปล่าเล่า ก็รู้สิแม่โต๊ะทำงานแค่เนี้ยทำไมฉันไม่รู้จักอ่ะ อืมเอ็งก็หาซื้อของกินอร่อยอร่อยขนมข้าวต้มอะไรที่มันชอบอ่ะก็เอาให้มันสิวะบอกไปว่าจากน้องบี เขียนเป็นจดหมายเป็นปี้เล็กๆให้มันอ่าน ผู้ชายอ่ะลองมีคนมาสนใจให้ความสำคัญดูแลเอาอกเอาใจอ่ะ มันก็ต้องชอบทั้งนั้นละเว้ยบีลูกแค่นี้ไม่เข้าใจหรือไงอ่ะ โถแม่ถ้าเรื่องมันง่ายขนาดเนี้ยฉันยังปรึกษาแม่ทำไมอ่ะฉันอายนะสิจ๊ะฉันไม่กล้าทำแบบนี้กับพี่เต้ยเขาหรอกคิกคูอาโนเนะขนาดเนี้ย ฉันแก่แล้วอ่ะแม่ แม่ ว่าแต่ว่ามีอะไรที่มันง่ายกว่านี้หรือเปล่าอ่ะ ก็ เอ็งก็แต่งตัวฉูดฉาดเปรี้ยวปี๊ดอยู่แล้วนี่ฮะ เนี่ยเสื้อเอ็งอ่ะก็ใส่เสื้อคอกว้างๆ เอาให้มันเห็นร่องเลย เดินไปใกล้ๆมันน่ะฮะไอ้เต้ยอ่ะเวลาขึ้นลิฟต์ขึ้นลา เอ็งเดินเข้าไปใกล้ๆมันเวลาคนขึ้นลิฟต์เยอะๆเอ็งเบียดเลยเอาหน้าอกหนีบแขนมันเลยลูก <laughs> อุ้ยแม่แผนชั่วร้ายเหลือเกินน่ะ แล้วดีหรือเปล่าอ่ะ ดีจ้าฉันชอบอ่ะฉันชอบเหลือเกินจ้ะแม่ แล้วแบบเนี้ยเอ็งกล้าลงมือกับมันหรือเปล่าล่ะวะฮะบี กล้าแม่อย่างนี้ฉันกล้าถ้าแบบอย่างเงี้ยฉันทำประจำเลยแต่ฉันไม่กล้าเอาหน้าอกบีบแขนเขาว่าฉันยังอายอยู่แม่ แล้วทีเนี้ยเอ็งกล้าหรือยังอ่ะ กล้าสิ ถ้าแม่พูดแบบนี้ฉันกล้าเลยถ้ามีคนชี้แนะฉันแบบนี้ฉันเอานะแม่นะทีแรกฉันคิดอยู่เพียงแต่ฉันอายอายว่าฉันทำชั่วเกินไปหรือเปล่าอ่ะแต่พอแม่พูดมาอย่างเงี้ยแสดงว่าก็มีคนคิดไม่ต่างจากฉันฉันภูมิใจจริงๆเลยอะแม่ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่อะ <laughs> นี่ปฏิแก๊ส เป็นไงเล่าแม่ก็บอกแล้วไงเป็นลูกแม่อะไม่ต้องห่วงเอ็งกลุ้มเดือดเนื้อร้อนใจอะไรถามแม่ได้เลย แม่ แล้วถ้าเกิดแค่นั้นน่ะจะทำให้พี่เต้ยเขารักฉันเลยเหรอ ก็แค่หน้าอกไปชนแขนเขานุ่มๆเขาคงรู้สึกแค่นั้นหรือเปล่าอะแม่ อืมไอ้นี่มันก็ร้าย ดูท่า ต้องใช้ไม้เด็ดนะเนี่ยบี ไม้เด็ดยังไงจ๊ะแม่ อืม เอ็งก็เที่ยวไปไต่ไปถามมันเลย พี่เต้ยคะ มีอะไรจะให้บีช่วยหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาตอบว่ามีละจ๊ะแม่ เอ็งก็ตอบไปเลยว่าดีเหลือเกินค่ะพี่เต้ยเดี๋ยวบีจะช่วยพี่เต้ยทุกอย่างเองพี่เต้ยอยู่เฉยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวบีจะทำให้พี่เต้ยทุกอย่างจะจัดจะ take care ให้พี่เต้ยมีความสุขอย่างที่พี่เต้ยไม่เคยได้เจอในชีวิตเลยค่ะ <laughs> ดีเหรอจ๊ะแม่ ดีสิเอาอย่างที่แม่บอก เวลาพูดอะก้มตัวให้ต่ำๆเอาให้เห็นหน้าอกเป็นลูกๆเลย ทำปากเพเยอเพเยอไว้นะลูกนะทำปากจือจือยือยือเพเยอเพเยอให้ดูเซ็กซี่ไว้อะนะบีนะ ทำยังไงอะแม่ทำปากเพเยอเพเยออะ อืมก็ทำเหมือนเวลาที่จะโดนจูบยังไงเล่าทำเป็นจือจือปากอะรู้จักปะเนี่ยจือจือปากอะ ก็ได้แม่ฉันรู้อะแล้วฉันจือทำไมอะให้เขาเห็นหน้าอกอย่างเดียวไม่พอเหรอ อืมก็จือจือปากไว้เผื่อเขาอยากจะจุ๊บเองอ่ะมันจะได้ไม่เสียเที่ยวยังไงเล่า <laughs> โอ้โหแม่แผนแม่ล้ำลึกเหลือเกินน่ะฉันทึ่งจริงๆแม่แม่เก่งมากเลยอ่ะโอ้เก่งนะสิ ข้าก็บอกแล้วว่าไม่แน่จริงอ่ะ ข้าจะได้พ่อเองมาทำผัวเหรอวะฮะนางบี โอ้โหแม่แม่สุดยอดเลยอ่ะแม่ฉันถามแม่จริงๆสิแม่จีบพ่อนานหรือเปล่าอ่ะ ก็นานอยู่นะ ถามทำไมอ่ะ ก็ฉันกลัวว่าฉันจะนานเหมือนแม่นะสิ นานไม่นานมันไม่สำคัญหรอกมึงทำให้เขารักมึงให้ได้เถอะนะบี วันนี้ยังไม่ลงไม้ลงมืออะไรอาวุธยังไม่ได้ออกสักอย่างเลยอ่ะท้อแล้วอ่ะลูก เอาความใจกล้าหน้าด้านของแม่ไปใช้นะบีนะ สู้ๆนะลูก จะแม่ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ ฉันทำอะไรก่อนดีอ่ะ ก็รอมันมาเลยรอมันมาทำงานพร้อมกับบีอะ ไปก่อนก็ช่างรอมันอยู่หน้าลิฟต์นั่นแหละลูก ถ้ามันมาก็ประชิดวงในมันเลยอย่างที่แม่บอกอะเอาตามที่แม่บอกก่อนนะลูกนะ พอมันไปนั่งทำงานที่โต๊ะอะ บีก็นั่งประชิดมันเลย นั่งแล้วก็ก้มต่ำๆเอาให้มันเห็นชัดๆกันไปเลยนะลูกนะ ผู้ชายที่ไหนเห็นสัดส่วนรูปร่างลูกของแม่แล้วทนไหวอ่ะบอกตรงๆเลยแม่ทึ่งอึ้งเหลือเกินนะลูก ขนาดแม่เป็นแม่เองแม่ยังแอบชมเองเสมอเลยบี ชมฉันเรื่องอะไรอะแม่ก็ชมว่าเองสวยไงหุ่นก็ดีบุคลิกก็เด่นแม่พูดให้เพื่อนๆที่มาเล่นไพ่ที่บ้านฟังประจำมาบี โอเคจ้ะแม่ ฉันน่ะขอบคุณแม่มากๆเลยนะ แค่นี้ก่อนนะแม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มเลยเดี๋ยวฉันขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันเอาเอาโชคดีลูก จนเช้าวันต่อมาก็ปรากฏว่าบีก็ทำอย่างที่แม่ของเธอบอก เธอไปถึงที่บริษัทเธอก็ไม่ยอมขึ้นไปที่ห้องเลย เธอรอจนกว่าที่เต้ยจะมา หลังจากที่เต้ยมาถึงแล้วบีก็รอขึ้นลิฟต์พร้อมกับเต้ย ซึ่งตอนนั้นคนเยอะแยะมากมายเบียดเสียดยัดเยียดกันภายในลิฟต์ ซึ่งบีเองก็ไม่ปล่อยให้โอกาสผ่านไปง่ายๆ เธอเอาร่างกายของเธอเบียดแนบชิดติดกับเต้ยเรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว เต้ยเองก็เหมือนจะรู้ว่าบีให้ความสนใจตัวเขา แต่เขาก็กลับไม่หลบบีเลยเขากลับแอนแขนสู้บีสู้ได้ซ้ำไป ทีนี้บีก็ยิ่งได้ใจ ไล่เบียดเสียดแนบชิดติดกับเต้ยมากกว่าเดิมซะอีก หลังจากนั้นลิฟต์ก็มาถึงชั้นที่ทั้งคู่ต้องลง บีกับเต้ยก็ลงลิฟต์พร้อมกัน เต้ยหันมายิ้มหวานๆให้กับบีด้วย บีเห็นรอยยิ้มของเต้ยเธอถึงกับลิงโลดแสดงอาการดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด และหลังจากนั้นถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเห็นจะได้ด้วยความที่บีหวังดีหรืออะไรก็ไม่ทราบเธอเดินไปหาเต้ย พี่เต้ยค่ะพี่เต้ย ครับน้องบี มีอะไรเหรอครับ น้องบีอ่ะว่าจะทานกาแฟ จะชงเดี๋ยวนี้เลยค่ะพี่เต้ยอ่ะอยากจะรับด้วยหรือเปล่าคะ บีชงกาแฟอร่อยมากนะคะ ครับน้องบีขอบคุณมากๆเลยครับแต่ว่าปกติเนี่ยพี่ต้องทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับถึงจะทานกาแฟตอนบ่ายครับ เหรอคะเสียดายจริงๆนะคะพี่เต้ยบีอุตส่าห์คิดสูตรดีๆมา กะมาชงให้พี่เต้ยกินเป็นคนแรกเลยนะคะ โอ้ถ้าอย่างนั้นเกรงใจเหลือเกินครับน้องบี อืมถ้าอย่างนั้น รบกวนน้องบีสักหนึ่งแก้วก็แล้วกันนะครับ ค่ะพี่เต้ย พี่เต้ยรอแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นบีก็ชงกาแฟให้เต้ย พร้อมกับเดินมาเสิร์ฟกาแฟสะบัดก้นซ้ายทีขวาทีให้เต้ยเห็นถึงความเซ็กซี่ได้อย่างจะๆเลยทีเดียว เต้ยเห็นดังนั้นเขาก็มองที่ช่วงล่างของบีอย่างไม่ละสายตา มาแล้วค่ะพี่เต้ยกาแฟ บียื่นกาแฟให้กับเต้ยพร้อมเธอก็ก้มตัวลงไปต่ำที่สุด เผยให้เห็นหน้าอกหน้าใจอันใหญ่โตโอฬารของเธอ เต้ยเห็นดังนั้นถึงกับขนลุกตาค้างเลยทีเดียว เต้ยคงจะไม่คิดว่าจะมีอะไรที่ใหญ่โตโอฬารขนาดนี้มาปรากฏต่อหน้าเขาในเวลานี้ ขอบคุณมากนะครับน้องบีแหมหอมหวนชวนกินจริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วพี่เต้ยอยากกินเลยหรือเปล่าล่ะคะ อยากกินกาแฟ หรืออยากกินอย่างอื่นก่อนดีคะ อยากกินอย่างอื่นหมายถึงอะไรล่ะครับน้องบี ก็อย่างอื่นน่ะพี่เต้ยอยากกินอะไรบีก็จะหาให้กินค่ะ อยากกินหรือเปล่าล่ะคะ ใหญ่ๆอุ้มๆอวบๆอยากกินหรือเปล่าครับพี่เต้ย เออน้องบีครับเออพี่ เก้ๆกังๆอะไรอยู่ได้ล่ะคะพี่เต้ยตอบมาตรงๆก็ได้ค่ะ เออบีพี่ขอทำงานก่อนดีกว่าครับ พี่พี่รู้สึกไม่ดีเลย เต้ยพูดไปพร้อมกับก้มหน้าลงแสดงอาการขวยเขินออกมาอย่างเห็นได้ชัดที่สุด เมื่อบีเห็นเข้าดังนั้นเธอก็รู้สึกว่าเธออาจจะรุกเข้าแรงเกินไป เธอจึงค่อยๆถอยตัวออกมาเพราะว่าถ้าเกิดขืนทู่ซีเต้ยอยู่อย่างนี้อาจจะไม่เป็นผลดีเลยก็ได้ เธอก็เลยตัดสินใจล่าถอยออกมาก่อนดีกว่า จนถึงตอนเย็นบีก็เดินทางกลับบ้าน เธอเห็นแม่เธอดีใจมากเธอเอ่ยปากเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง หูแม่สุดยอดเลยอะแผนการที่แม่บอกบีอะ สุดยอดยังไงอะบีเล่าให้แม่ฟังหน่อยดิ แม่ พี่เต้ยอะเขาเขินฉันบางจังหวะก็ขนลุกออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ เนี่ยแม่เขาจ้องหน้าอกฉันตลอดเลยยังไม่ละสายตา ทำอย่างกับจะกลืนจะกินอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมแล้วบีแม่บอกแล้วว่าเองเป็นคนสวยใช้อาวุธที่เองมีให้มีประโยชน์ที่สุดเลยนะลูกนะแม่ดีใจด้วยแล้วเป็นยังไงอีกอ่ะ ตกลงอ่ะเขาสนใจเองมากน้อยประการใดจะลูกรัก เออก็ยังไม่แน่ใจอะจ้ะแม่ เพราะว่าพี่เต้ยเขาแสดงอาการขวยเขินออกมาชัดเจนเหลือเกินน่ะ หน้าเขาซีดเขาก้มหน้าต่ำเหมือนกับเขาหวาดกลัวแล้วก็เกรงใจฉันด้วยอ่ะ โอ้ถ้าอย่างนี้เองอย่าเพิ่งไปลุกเยอะนะลูกนะ จ้ะแม่ฉันเห็นอย่างนั้นนะฉันก็เลยถอยไม่อยากจะลุกไล่เยอะเกินไปเดี๋ยวไก่มันจะตื่นนะจ๊ะแม่ ใช่ใช่ เองนะเข้าใจถูกแล้ว แม่แล้วแบบเนี้ยพรุ่งเนี้ยฉันต้องทำอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะ ทำทำสิลูก พรุ่งเนี้ยเอ็งใส่กระโปรงตัวสีแดงๆอ่ะตัวที่เอ็งให้แม่ไปตัดมาให้แล้วเอ็งไม่ยอมใส่เลยอะลูก อุ้ยแม่กระโปรงตัวนั้นมันสั้นเสมอหูเลยนะฉันไม่กล้าใส่อะแม่ใส่ไปอะโป๊หน้าดูเลยคนในออฟฟิศอะต้องมองฉันตาเดียวแน่อะฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะเนี่ย เอ็งอายเป็นด้วยเหรอเนี่ยฮะที่ทำทุกวันเนี้ยอายคนหรือเปล่าอะฮะบี แต่งตัวโป๊นึกว่าดาราหนังโป๊ว่าเอ็งอะยังมีกระจิตกระใจอายใครอีกเหรอลูกฮะ โหแม่แอปแป้ปฏิกี แม่ก็สปีกฉันแรงเหลือเกินน่ะฉันก็มีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปนะจ๊ะแม่ เนี่ยฉันลืมไปหมดแล้วนะจ๊ะแม่ ว่ากระโปรงตัวนั้นน่ะฉันให้แม่ไปตัดให้อ่ะ โอ้ยลูกสวยเหลือเกินกระโปรงตัวนั้นน่ะแดงแปลดเซ็กซี่สุดๆอ่ะ เอ็งใส่ไปเนี่ยไอ้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ไอ้คนที่มันเคยรักใครชอบพอเองมันมองก็เรื่องของมันแต่เป้าหมายสูงสุดของเอ็งเนี่ยมันอยู่ที่ไอ้เต้ย เอ็งใส่ไปนะลูกนะ ถ้าไอ้เต้ยมันนั่งอยู่เอ็งก็ใส่ไป แล้วองศาที่ไอ้เต้ยมันมองอยู่เอ็งเดินไปตรงนั้นเนี่ยแล้วเอ็งก็ก้มหลังต่ำๆลงไปลูกก้มต่ำๆก้มมาให้ไอ้เต้ยมันเห็นไปเลยลูก เห็นอะไรอะแม่ลามกหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยอุ๊ยถ้าเกิดพี่เต้ยเห็นอะไรต่อมีอะไรฉันเนี่ยฉันก็อายเขานะสิ <laughs> โอ้ยอายหัวเราะขนาดนี้เลยเหรอวะบี ก็ใช่นะสิแม่ฉันนึกภาพออกฉันก็เลยหัวเราะอ่ะแม่ แล้วแหมทำแบบเนี้ยจะได้เรื่องเหรอ ได้สิ ลองดูเลยเอ็งไม่เชื่อ แล้วยังไงต่อแม่ถ้าแค่นั้นน่ะเขาก็มองฉันแค่เป็นดาวยั่ว ฉันก็คงจะเป็นได้แค่อาหารตาของเขานะสิจ้ะแม่ แม่ มีวิธีรวบรัดเลยหรือเปล่าอ่ะ เอาอย่างตอนที่แม่ได้กับพ่อเลยอ่ะ อุ้ยไม่ได้หรอกทำอย่างนั้นนะอาจจะไม่ได้นะบีนะ ทำไมเหรอแม่ตอนที่แม่ได้พ่ออ่ะแม่ยั่วยวนพ่อขนาดหนักเลยใช่หรือเปล่า ยั่วยวนจนพ่อโงหัวไม่ขึ้นสุดท้ายก็กลายเป็นของแม่ใช่หรือเปล่าจ๊ะ ไม่ใช่ เอ้าแล้วแม่ทำยังไงพ่ออ่ะ ค่ะหมอมเหล้าพ่อเอง หมอมเหล้าที่บ้านไง หมอมเหล้าเสร็จแล้วแม่อ่ะก็ไม่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไปนอนอยู่ข้างๆพ่อเองอ่ะ จับพ่อเองถอดออกหมดเลยเหลือเพียงตัวล่อนจ้อน <laughs> แล้วยังไงต่อแม่ แล้วทีเนี้ยพ่อก็เลยทำอะไรอย่างว่ากับแม่ใช่หรือเปล่าไม่ พ่อเองเมาไม่ได้เรื่องเลยอ้วกใส่ข้างหูแม่ด้วยอ้าว แล้วแบบเนี้ยพ่อกับแม่จะได้กันยังไงอ่ะ พอตื่นเช้าขึ้นมา แม่ก็โวยวายเลยว่าพ่อเองทำอะไรแม่เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ แม่จับเสื้อผ้าพ่อเองเฟี้ยงออกหน้าต่างหมดเลย ทีเนี้ยชาวบ้านชาวช่องพ่อแม่ของแม่ ญาติพี่น้องก็เยอะแยะก็ลุมแห่กันมาเลยก็จะมาแหกอกพ่อเองอ่ะ ทีเนี้ยพ่อเองก็จนมุมมาก็ต้องตกแต่งรับขวัญแม่เป็นเมียนะสิวะนางบี <laughs> หูสุดยอดเลยนะแม่ ใช่แต่ว่าแผนการของแม่ทำแบบนี้กับไอ้เต้ยมันไม่ได้หรอกไอ้เต้ยมันคนไม่กินเหล้าไม่ใช่เหรอเองเล่าให้แม่ฟังอ่ะ ใช่แม่แกไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ด้วยอ่ะ แล้วอย่างเงี้ยฉันจะทำยังไงอะจ๊ะแม่ เอาอย่างนี้สิวะบี เอ็งอ่ะลองหาดูที่บริษัทมันมีห้องเก็บของอ่ะที่มันเงียบๆมืดๆเอาแบบคนไม่พลุกพล่านอ่ะมีหรือเปล่าอ่ะ มีสิจ๊ะแม่ห้องเก็บเอกสารไม่มีใครเข้าไปเลย เหมาะมากเลยจ้ะแม่ แม่จะจะทำไงต่อไปอ่ะ หลอกไอ้เต้ยมันเข้าไปในห้องลูก พอหลอกเข้าไปเสร็จก็ฉีกเสื้อฉีกผ้าไอ้เต้ยฉีกเสื้อผ้าตัวเองด้วย เนี่ยแล้วก็ร้องแรกแหกกระเชิงว่าไอ้เต้ยจะทำไม่ดีไม่ร้ายต้องให้มันรับผิดชอบนะลูกนะ อ้าวแม่แล้วถ้าเกิดว่าพี่เต้ยอ่ะเขาไม่เห็นดีด้วยอ่ะ ฉันจะเป็นยังไงต่ออ่ะ เอ็งก็บอกไปสิวะ ทำไม่ตกลงอ่ะมันจะเอาเต้ยเข้าคุกอ่ะข้อหาพยายามข่มขืนน่ะติดคุกหลายปีนะเว้ย เออจริงๆด้วยนะแม่เนาะ ยังไงซะแกก็ต้องยอมอ่ะฉันว่า อืมเอาคิดให้ดีเอาแผนนี้ล่ะแม่ว่าชัวร์สุดเลยบี จะแม่ ตกลงฉันเอาแผนนี้แหละ อย่างน้อยๆก็วัดดวงไปเลยได้ก็ได้ไม่ได้พี่เต้ยก็อยู่นี่ไม่ได้อะสุดท้ายฉันก็ต้องมีผัวถึงไม่ใช่เป็นพี่เต้ยก็ตามแต่ทางที่ดีฉันก็อยากให้พี่เต้ยแหละเป็นผัวนะแม่ อืมเอาละ เริ่มแผนการได้พรุ่งนี้เลยบี จะแม่ถ้าอย่างนั้นกินคงกินข้าวเสร็จฉันเข้านอนเลยนะจ๊ะ เอาเอาลูก ขอให้ lucky lucky นะลูกนะจ้ะแม่ จนถึงวันต่อมา บีก็ใส่กระโปรงสีแดงแป๊ดสั้นเสมอหูของเธอมาที่ทำงาน และทุกๆครั้งที่เต้ยจะหันหน้าไปทางไหนบีก็มักจะเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็จะโค้งตัวต่ำๆให้เต้ยดูทุกครั้งไป แล้วก็รู้สึกว่าเต้ยจะเห็นส่วนที่เป็นส่วนลับของบีเข้าให้ด้วยครับบีเองก็ยิ้มอย่างภูมิใจกลุ้มกิ่มกลุ้มกลิ่มทุกครั้งที่เต้ยมอง และถึงเวลาประมาณสองโมงกว่าๆบีก็ได้วางแผนชวนเต้ยไปที่ห้องเก็บเอกสาร พี่เต้ยครับพี่เต้ยพี่เต้ยอย่าไปช่วยบีเก็บเอกสารแป๊บนึงได้ไหมคะ เอกสารอะไรเหรอครับบีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ ค่ะพี่เต้ยบีคงเอาไม่ไหวอ่ะ พี่เต้ยคะช่วยบียกสักประเดี๋ยวเถอะนะคะ ครับน้องบีงั้นจะไปเลยหรือเปล่าครับ ค่ะพี่เต้ยไปเลยค่ะ หลังจากที่พูดจบบีก็พาเต้ยเดินไปที่ห้องเก็บเอกสาร นี่ค่ะพี่เต้ยเอกสาร พอบีพูดจบก็เหมือนกับว่าบีสะดุดอะไรเข้ารองเท้าส้นสูงของเธอก็พลิกลง อุ๊ยวายอะไรคะเนี่ยพี่เต้ยช่วยบีด้วย เป็นไรครับน้องบี ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเต้ยก็ก้มลง แล้วก็พยายามจะประคองร่างบีขึ้นมา แต่ว่าตัวบีเองกลับไม่มีความคิดอยากจะประคองร่างตัวเองขึ้นมาช่วยเต้ยเลย มีหนำซ้ำบีกลับดึงคอของเต้ยลงมา พี่เต้ยคะ บีรักพี่เต้ยเหลือเกิน พี่เต้ยเป็นของบีนะคะ บีทำอะไรครับเนี่ย บีให้พี่เข้ามาเนี่ยบีมีแผนแบบนี้เหรอครับ ใช่ค่ะพี่เต้ยพี่เต้ยคะ พี่เต้ยรักบีหรือเปล่า เออไม่ครับบี พี่เห็นบีเป็นแค่น้องสาวครับ โธ่พี่เต้ยรักบีสักหน่อยเถอะนะคะบีอุตส่าห์ยอมพี่ทุกอย่างเลยอะนะคะพี่เต้ย และดูเหมือนว่าเต้ยจะทนไม่ไหว ในพฤติกรรมของบีบีพยายามโลมเล้าเขา พยายามจะทำทุกๆอย่าง บีระดมจูบไปทั่วใบหน้าของเต้ย แล้วก็พยายามจะถอดเสื้อผ้าเต้ยออก จนเต้ยทนไม่ไหวเขาจึงร้องตะโกนออกมา อ้ายอีชะนีกูบอกว่ากูไม่เอาไงกูรักมึงเหมือนน้องสาวอีบี เอ้า พี่เต้ยพี่เต้ยเป็นกระเทยเหรอคะเนี่ย ก็ใช่นะสิอีเป๋อหนีดอกกูอะอดรนทนไม่ไหวกูจะบอกมึงตั้งนานแล้วเนี่ยอีบี กูเป็นคุณแม่มึงเป็นลูกเข้าใจตามนี้นะบี เอ้าพี่เต้ยพี่เต้ยแกเป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ยบีเห็นพี่เต้ยอะจ้องมองหน้าอกแล้วก็จ้องมองกางเกงในบีด้วยอะ ที่ฉันมองเพราะฉันชอบฉันอยากมีฉันอยากจะใส่นะนางบีแกเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ย โธ่พี่เต้ย พี่เต้ยเป็นแอปแป้เหรอคะ ใช่ ฉันก็เป็นแอปแป้ไง โธ่ต่อไปเนี้ยพอแล้วนะ แล้วก็ห้ามบอกเรื่องเนี้ย เรื่องฉันเป็นกระเทยให้ใครฟังด้วย รู้หรือเปล่านางบี แล้วต่อไปนี้ให้เกียรติฉันด้วย ถือว่าฉันน่ะเป็นพี่สาว เข้าใจหรือเปล่า ค่ะค่ะพี่เต้ย เออถ้างั้นบีขอโทษนะคะ เรารีบออกไปจากห้องนี้นะคะพี่เต้ย ใช่ รีบออกไป เก็บเอกสารซะก็รีบออกไป อย่าอยู่นานเอ้ยชะนีรับไม่ได้ เจรับไม่ได้ หลังจากนั้นบีก็รีบเก็บเอกสาร แล้วก็เดินออกมาจากห้องเก็บเอกสารโดยไวที่สุด เธอไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเต้ยผู้ชายที่เธอรักสุดหัวใจ เขาจะกลายเป็นแอปแป้ไปได้ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นอะไร เป็นเพศอะไร ทุกๆคนก็ต้องสมควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ไม่สมควรจะบูลลี่หรือแสดงอาการน่ารังเกียจ เพราะว่าจริงๆแล้วศักดิ์ศรีของความเป็นคนทุกๆคนนั้นเท่ากัน ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ และไม่มีใครที่มีศักดิ์ศรีเหนือกว่ากันไปได้เลย และในที่สุดบีด้วยความที่เธอรู้แล้วว่าเต้ยเป็นพี่สาวของเธอ เธอก็เลยล้มเลิกความคิดที่จะรวบหัวรวบหางเต้ย ทั้งสองคนเริ่มต้นใหม่ แบบเป็นพี่สาวและน้องสาวที่ดีต่อกันครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ